วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft one chunk แต่ one chunk ธรรมดาน่ะเหรอโฮโฮโฮไม่มีทาง เพราะ one chunk ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้เป็น one chunk แบบไม่ธรรมดา เพราะในแต่ละชั้นเราก็จะมี dungeon และมีถ้ำต่างๆ ให้เราได้ไปสำรวจ แถมบนเกาะของผมก็ยังมีประตู Nether อยู่ด้วย และในคลิปนี้ผมก็จะต้องไปฆ่า Ender Dragon แล้วผมจะสามารถฆ่ามังกรได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้ครบ 100 ไลค์กันด้วย งั้นถ้าทุกคนกดแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกัน let's go
That I miss you, you stay on my mind, yeah. Stay wasting my time.
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เราก็มาอยู่ใน map one chunk นั่นเองนะ อะไรเนี่ย โอเค ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าอันดับแรกของเราเลยก็คือการสำรวจ เราไปสำรวจกันว่ามี โอ้ เป็นงี้เลยเหรอ Oh my gosh ทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้ มีขนมปังกับแอปเปิลให้3อันไว้ประทังชีวิตได้ชั่วคราว เป็นน้ำเหรอ ไหนกระโดดลงไปฮู้ฮู้เดี๋ยวเมื่อกี้ผมกระโดดมันลึกเกินไปเดี๋ยวขึ้นก่อน ตรงนี้มีถ้ำแฮะ ใช่ ตรงนี้มีถ้ำถือเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ อย่างแรกเลยผม เอ้ย นั่นเมื่อกี้นายทำอะไรชาวบ้าน เมื่อกี้นายทำอะไรแก่ชาวบ้าน ทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหม เมื่อกี้มันทำอะไรเนี่ย ตัดไม้ดีกว่า ตัดไม้ดีกว่า ปั๊บไม้ต้นแรกของผม เฮ้ยหมู มองหน้าเลยว่าทั้งสองตัวเลย พูดปุ๊บแม่งหันหนีเลย เฮ้ยมองหน้าหาเรื่องเหรอ เดินชนอีก ปล่อยเลย ปล่อยเลย ไม่ต้องมายุ่ง อย่างต่อไปนะครับ ก็คือการทำอุปกรณ์นั่นเอง แต่ว่า ตรงนี้มีอะไรเอ่ย โอ้ มี obsidian 3อัน Crying Obsidian มันใช้ไม่ได้อะดิ เอาเป็นว่าผมเก็บไว้ก่อนละกัน ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้ใช้ ตรงดินนี่มีอะไรบ้างอะไม่มีอะไร เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนอะไรจะเป็นถ้ำ ข้างล่างนี้น่าจะเป็นถ้ำนะทุกคน ทุกคนเห็นปะมันจะมีแบบช่องว่างๆอยู่ น่าสนใจ น่าสนใจ ชาวบ้าน ไม่ แกไม่มีสิทธิ์นอน ฉันนี่แหละที่มีสิทธิ์นอน อ้าว ทำไมนอนไม่ได้ ทำไมชาวบ้านนอนได้ ทำไมผมนอนไม่ได้ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราจะทำการ craft โต๊ะ craft ก่อนแล้วกัน นี่โต๊ะ craft ปั๊บ เดี๋ยว มีโต๊ะ craft ในนี่เลยอย่างนั้นเหรอ ทำไมฉันถึงมองไม่เห็นล่ะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเรา craft ไว้สำรองแล้วกันนะ นี่แล้วก็ทำเป็นขวาน เอาชิบหายแม่งทำไม่ได้ ไม้ไม่พอ นี่เอานี่ละกัน แล้วก็ทำเป็นขวานปั๊บปึ๊บ โอ้ nice แล้วก็ทำเป็น pickaxe ปึ๊บ โอ้ เยี่ยมเลยชาวบ้านไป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 จะไปไหนก็ไปคนจะหลับจะนอน sweet dream นะฮะ นอนคืนแรกใน one chunk ตื่นมา โอ้โห เสียวมากเลยเฮ้ย ชาวบ้านอะไรอ่ะทำไมขึ้นเอฟเฟกต์เนี่ย โอเคฮะทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันต่อ ว่าแต่เราตัดต้นไม้แล้วมันจะมีอะไร drop ไหมอ่ะ พวก sapling อ่ะ sapling อ่ะมันจะ drop ไหมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย อย่าผลักดิหมู ถ้าหมูผลักเนี่ยเราตกตายทำไงอ่ะ ของไม่มีเลยนะ โอเค ผมว่าผมตัดต้นไม้ต้นนี้เสร็จแล้ว โอเคฮะทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่า ไปขุดเหมือง โอ้ ทางนี้มีไปลงเลยพร้อมขออย่าให้มีตัวอะไรมันมาลงช่องนี้นะเดี๋ยวมันจะมาทับกับผมตายนี่ขุดลงมาฮะ stone age ได้ stone age แล้วเดี๋ยวเราไปทำอุปกรณ์หินกันแต่ตอนนี้ขอขุดลงไปก่อนน่าจะมีเหมืองให้ผมนะว่าแต่ตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยตอนนี้เราอยู่ Y ที่47แต่ผมไม่รู้โอ้นี่ไงนี่มันใช่เหมืองหรือเปล่าว้าวผมว่านะนี่มันจะต้องเป็นเหมืองแน่ๆเลยผมได้ยินเสียงซอมบี้ด้วยแต่ผมไม่มีอุปกรณ์ที่ทุกคนเรียกกันว่าดาบเดี๋ยวผมขออนุญาต craft ก่อนนะครับ craft ดาบหินไปเลยขนาดนี้แล้วปั๊บได้ดาบหินมาแล้วมาเลยจะซอมบี้อ้าวเฮ้ยตรงนี้มีโอ้โห โอ้โห โอ้โห เหล็กเป็นล้าน เหล็กเป็นล้านครับทุกคนว้าวนี่ผมมาเจอแจ็คพอตจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปทำที่ขุดหินด้วยแต่ว่าตอนนี้ผมอยากรู้ว่าไอ้พวกซอมบี้มันอยู่ไหนอยู่ข้างบนแน่ๆเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมค่อยขึ้นมาดีกว่านะฮะโอ้โหเหล็กเยอะมากอ่ะนี่มันขุมทรัพย์ชัดๆเฮ้ยตรงนี้ก็มีโอ้โห พี่โหดไปไหมเราทำการขุดเหล็กทั้งหมดตรงนี้แล้วค่อยขึ้นไป craft ข้างบนนะเดี๋ยวเราจะดูว่าเราสามารถ craft อะไรได้บ้างแต่ว่าตอนนี้ขอทำ stick เพิ่มก่อนนี่ stick แล้วก็ทำเป็น pickaxe หินเราจะได้ขุดเหล็กได้นั่นเองขุดเหล็กกันเลยว้าวการที่เรามีเหล็กในตัวเยอะนี่มันช่างมีความสุขสุดๆไปเลยข้างในยังมีอีกเหรออะไรอะมีเยอะจังเลยเนี่ยคือมันกะให้เราทำอุปกรณ์ทุกอย่างครบเลยไหมเนี่ยฮะโอเคฮะทุกคนตอนนี้ผมมีเหล็กทั้งหมด15ก้อนและมีแววว่ายังไม่หมด18ก้อน19ก้อนโอ้ my gosh นี่มันเหล็กหรืออะไรเนี่ยทำไมมันให้เยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้โหให้เป็นกระดาษเลยตรงนี้มีเหล็กอีก2ก้อนนะไม่ใช่2แต่ถึง4ไม่ใช่4แต่ถึงเท่าไหร่เนี่ย5 6แล้วก็7ว้าวมีให้7ก้อนเลยนะฮะอุ้ย8ก้อนไม่ใช่8ก้อนแต่เป็น9ก้อนมันให้อะไรมาเยอะขนาดนี้หยุดเนี่ยทุกคนตอนนี้ผมมีเหล็กในตัว28ก้อนในเวลาแค่ไม่ถึง5นาทีผมว่านะผมชุดเกราะแบบ full แล้วก็อุปกรณ์ full แน่นอน แต่ก็ถือเป็นเรื่อง <gasps> เมื่อกี้เหล็กตกลงไปอย่างนั้นเหรอ แล้วก็ลงลาวาไปแน่เลยแต่ไม่เป็นไรเรายังเหลือเหล็กอีกก้อนหนึ่งฮะไม่เรายังเหลือเหล็กอีกหลายก้อนเลยแล้วก็กระโดดขึ้นไปฮึบรับมา ฉันจะไม่ให้แกหล่นไปไหนอีกแล้วไอ้เหล็กเอ้ยแล้วก็ตรงนี้มีอีก4ก้อนนะและตอนนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าในตัวผมนั้นมีเหล็กถึง52ก้อนและมีแววว่ามันยังไม่หมดนะทุกคนเห็นล่างเท้าผมปะมีเหล็กอีก2ก้อนแล้วก็ตรงนั้นมีอีกนั่นน่ะเห็นปะ และข้างหลังผมยังมีอีกแถมข้างๆผมนี่มันก็ยังมีอีกผมไม่รู้นะว่าผมจะต้องขุดเหล็กอีกเท่าไหร่มันถึงจะแบบพอใจไอ้แมปนี้นะแต่ว่าตอนนี้ผมมีเหล็กขนาดนี้แล้วผมว่าผมพอใจละเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปก่อนนะว่าแต่โอ๊ยไก่ลงมาได้ยังไงอ่ะนี่นายลงมาจากทางไหนน่ะแล้วก็ขึ้นไปเลยเอาทางขึ้นอยู่ไหนวะอ๋อทางขึ้นอยู่นี่โอเคทางขึ้นอยู่นี่ฮะกระโดดขึ้นไปปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โอผมว่าผมลืมอะไรอย่างหนึ่งว่ะทุกคนผมไม่มีถ่านนี่ว่ะแล้วผมจะเอาถ่านไหนอะไม้เหรอที่ผมไม่ต้องใช้ไม้เป็นถ่านจริงๆเหรอเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะว่าในถ้ำมันมีถ่านหรือเปล่านะฮะมาเดี๋ยวเราลอง F5 ดูเฮ้ยนั่นไงถ่านข้างล่างอะโอ้โหข้างล่างถ่านเยอะเลยทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นถ่านตรงนั้นปะน่าสนใจมากไปฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องขุดขึ้นไปก่อนนะเราจะได้ไปเอาถ่านกันเฮ้ยไก่มาจากไหนอ่ะ <laughs> มาจากไหน ตาย <laughs> โอเคหมดแล้วยังผมว่าหมดแล้วผมว่าตรงนี้หมดแล้วใช่มันหมดแล้วฮะซึ่งเราก็จะขึ้นไปเผากันข้างบนไปเผาเหล็กด้วยไป let's go ฮึบฮึบโอเคเหมือนเราจะขึ้นมาข้างบนแล้วแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ผมไปลงถ้ำแค่แป๊บเดียวไอ้พวกนี้มันเกิดมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ยมันต้องจัดการสักหน่อยแล้วผมว่ามันต้องลดประชากรมันต้องลดประชากรลงสักหน่อยแล้ว นี่เหล็กเข้าไป โอ้โห ผมไม่เคยฟินอะไรขนาดนี้มาก่อนที่เรามีแบบเหล็ก52ก้อนเผา52ก้อนอะชาวบ้านไปไปไปจะไปไหนก็ไปนี่มันเตียงของฉันปั๊บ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 นี่ผมบอกเลยว่า Deltarket ใส่ชุดเกราะแล้วมันเท่มากเป็นไงอาหาหัวน้ำเงินแล้วก็ชุดเกราะโคตรเท่โคตรเฟี้ยวสุดยอดเลยฮะเฮ้ผมก็รอมานานแล้วนะได้แล้วโอเคจะถามว่ากำลังจะถามว่าได้หรือยังมันได้นะฮะเราได้ดาบเหล็กมาแล้วทิ้งดาบหินไปเลยไอ้บ้าเอาไป ไอ้ stone pickaxe นี้ก็ได้เอาไปนี่หล่นไปหมดเลยฮะนี่หายไปเลยแล้วก็ทำ pickaxe เหล็กครับผมนี่โอ้โหเราใช้เวลาแค่แป๊บเดียวฮะเราได้ full iron เรียบร้อยอย่างต่อไปเลยนะผมคิดว่าเราจะต้องไป Nether ฮะเฮ้ยเดี๋ยวผมเจออะไรแปลกๆฮะโอ้ ผมเจออะไร ว้าว what is this นี่มันเขาเรียกว่า stronghold นั่นเองแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่พร้อมฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนนะยังไม่มีอะไรพร้อมเลยตอนนี้แต่ว่าผมน่าจะยังโอ้ bedrock เดี๋ยวอุ้ยเพชรตรงนี้มีเพชรฮะว้าว1ก้อนฮะ2ก้อน3ก้อนแล้วก็4ก้อน5ก้อนเยี่ยมเราได้เพชรมา5ก้อนซึ่งผมคิดว่าเราคงจะเอาไปทำดาบนะแต่ว่ารอก่อนตอนนี้ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวนะถ้าผมจะทำดาบเพชรแล้วผมจะ craft ดาบเหล็กมาทำไมวะเนี่ยคือแบบเราผมเพิ่ง craft ดาบเหล็กมาแล้วผมก็เจอเพชรในเวลาแค่แป๊บเดียวเองอะ แล้วก็ตรงนี้มีเพชรเอาดิรออะไรฮะโอเคอย่างต่อไปที่เราน่าจะต้องทำกันเลยก็คือสิ่งนี้ฮะเราต้องทำสิ่งนี้ครับผมเป็น pickaxe เพชรนั่นเองนะแล้วเราก็เอา obsidian มาแล้วก็นี่เอามาวางตรงนี้โอเคแล้วก็กระโดดวางตรงนี้โอเคฮะทุกคนผมว่าตอนนี้ผมขุด crying obsidian หมดแล้วนะแล้วก็เราจะทำการวางตรงนี้เป็นอะไรฮะไหนถามหน่อยสิเป็นอะไรฮะเดินชนยังเลยฮะชาวบ้านฮะเป็นไร หืมเป็นอะไรฆ่าให้หมดเลยดีไหมเนี่ยหืมโอ้โหมันจ้างวุ่นวายซะเหลือเกินนะทุกคนมันชุลมุนมากไปหมูตายให้หมดเลยแล้วก็ตอนนี้เหลือหนึ่งอย่างที่ผมจะต้องทำคือผมจะทำยังไงให้ประตูนรกมันติดซึ่งอย่างแรกเลยผมคิดว่าผมน่าจะต้องใช้ไม้ฮะเดี๋ยวเอาลาวามาวางตรงนี้ใช่ไหมผมจะวางลาวาตรงนี้แล้วก็ให้มันไฟมันลุกใส่ไม้นะ ให้ไม้เนี่ยมันไฟมันลามไปผมวางงี้เลยแล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาตไป craft นี่ก่อนถังน้ำแล้วก็ทำการวางลาวาตรงนี้เลย นี่เดี๋ยวประตูมันก็จะติดเองนะทุกคนนะ โอ้ นี่มันติดตอนไหนเนี่ย <laughs> คือผมแบบว่าไปนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วรู้ตัวอีกทีมันก็แบบมีแบบไอ้ม่วงๆนี้ขึ้นมาแล้ว โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าประตู portal กันเลยดีกว่านะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยฟู โอ้ตอนนี้เหมือนผมจะเข้ามาในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ว่าแต่เฮ้ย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 อย่ายุ่งนะเว้ยเฮ้ยอย่ายุ่งกับเรานะเว้ยเฮ้ยไหนอยู่ไหนแล้วมันไปไหนแล้วมันอ้าวมันเข้าประตูนรกไปแล้ว ช่างมันแล้วกัน ว่าแต่ตอนนี้ผมอยากเจอ blaze ฮะโอ้ผมว่าอยู่ข้างล่างจริงด้วย โอเคงั้นเราไปข้างล่างดีกว่า นี่อยู่ข้างล่างนี้ชัวร์ชัวร์ป้าบชัวร์ป้าบขุดลงมาเลย นี่ไงโอ้โหเป็นล้านเลยทุกคน ผมว่าผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้วไปเลยฟุบโอ้โหโอเคโอเค มันเยอะเกินไปแล้วมันเยอะเกินไปแล้วมันเยอะเกินไปแล้วโอ้โหโอ้โหเยอะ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  โอ้โหเยอะมากเฮ้ย zombie pigman หลบไปเดี๋ยวเราก็ยิงไฟเอ้ยเดี๋ยวเราก็ตีโดนนายหรอกโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเฮ้ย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 ตายตายตายผมตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตายผมตายผมตายโอ้ไม่ตายยังไม่ตายเดี๋ยวมันมี blaze ตรงนี้ ชิบหายชิบหายผมเผลอตีโดน zombie pigman โอ้โอ้ยผมโดนไฟฮะตายแน่เลยผมตายแน่เลยผมตายแน่ เอื้อ กูมาใหม่แล้วไอ้พวก blaze คิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้เหรอเฮ้ยรู้ไหมว่าฉันตายไปกี่รอบพวกแกก็ยังทำอะไรฉันไม่ได้นะเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ โอเคครับทุกคน <laughs> ผมร้องไห้แล้วผมคิดว่าในคลิปนี้ผมคงจบมังกรให้ทุกคนดูไม่ได้เพราะว่าเมื่อกี้ผมตกลาวาแล้วของในตัวผมหายไปหมดเลยดูดิโล่งเลยโอ้โหทุกคนครับผมเสียใจมาก <laughs> คือผมไม่สามารถไปจบมังกรให้ทุกคนได้เพราะเมื่อกี้ผมตกลาวาแล้วของก็หายเกลี้ยงเลยฮะหายเกลี้ยงไปหมดเลยโอ้โหกูจะจบมังกรยังไงล่ะเนี่ยเอาเป็นว่าทุกคนคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Deltarket กันด้วยนะถ้าทุกคนอยากเป็นกำลังใจให้ผมที่ผมไม่สามารถไปจบมังกรได้เพราะจมลาวาตายเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามผมมาเยอะนะครับผมไอ้นี่มันเกี่ยวอะไรเนี่ยฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้า โอ้ตายไหมเนี่ยเออ